สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Poppy Playtime นั่นเองได้ข่าวว่าเกมนี้นี่คือแบบราคาหลักร้อยแต่ว่าหลอนหลักล้านนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้มันจะหลอนขนาดไหนกันเชียว เอาครับเข้าเกมมาแล้วครับผม ทุกๆคนคิดว่าพนักงานเนี่ยหายตัวไปเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ว่าพวกเขายังอยู่ในนี้ตามหาดอกไม้นะครับผม นี่คือเบาะแสทั้งหมดนะครับที่เราได้มา โอ้โห เนื้อเรื่องมาถึงน่าสนใจเลยฮะ เป็นยังไง <laughs> จะเป็นยังไงต่อเนี่ย เข้ามาในเกมแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้ ที่เราอยู่ที่หน้าบริษัทเลยใช่ไหม หน้าโรงงานทำตุ๊กตาครับผม บรรยากาศรกร้างน่ากลัวจัดๆไอ้นี่คือตัวอะไรวะเนี่ย เวลคัมด้วยเอากดผิด <laughs> กดพอเฉย เราเดินเข้าตรงนี้ได้ป่าวะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้วะครับ เราต้องไปทางไหนวะเอ้ยนี่โอ้โหมีตุ๊กตาเสียว่ะ น่ากลัวจะจัดโรงงานนี้หรือว่าเราต้องเข้าประตูนี้วะ มีรหัสให้กดด้วยน่าจะใช่ ว่าแต่รหัสอะไรเนี่ย <laughs> กดมั่วจะมีใครโผล่มาแห่วะเนี่ย เอ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> น่ากลัวเหลือเกินตรงนี้เราดูหมดแล้วนะครับผมมันไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเราจะลองไปห้องตรงข้ามกันดูนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่าห้องนี้ เดินเข้ามาอ๋อสามารถกด E เพื่อ interact ประตูนะครับเปิดประตูออกมาได้ โอ้ยนี่มันที่ขายของนี่เองมีของเล่นแบบว่าวางระเกะระกะไปหมดเลยนะไม่แน่ใจว่า <laughs> มันมีตัวอะไรบุกเข้ามาหรือเปล่าโอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ตุ๊กตาเสียนะครับผม แล้วมาวางไว้บนเคาน์เตอร์อย่างนี้ใครจะมาซื้อ แย่แล้ว เดี๋ยวนะว่าแต่เขาให้มาห้องนี้ทำไมวะเนี่ย ไม่เห็นมันมีอะไรเลย มีเอ้ยโอ้ไปทำของเขาหกอีกอะจะมีใครมาตามหาเราวะเนี่ยเฮ้ยห้องนี้มีรถไฟด้วยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ รถไฟนี่มัน มีสีมีลูกศรเอ้ยหรือว่ามัน จะเป็นรหัสลับหรือเปล่าอันนี้รหัสประตูปะนี่ โอ้ใช่เลยเนี่ยอย่างนี้ใช่เลยเรียกได้ว่าผมนี่วิ่งเลยครับถกกระโปรงวิ่ง <laughs> ยืนขึ้นเลยเนี่ย โอ้มาเลยจำได้เลยครับมาถึงเราต้องกดนี่ก่อนสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับสีชมพู แล้วก็สีเขียวโอ้โหใช่ด้วยเป็นยังไงเรียกได้ว่าเซนส์แรงจริง คนคนนี้หยุดเขาไม่ไหวจริงครับประตูนี้ ยังไปต่อได้อยู่อ่ะดิ หยิบขึ้นมาครับผม มันคืออะไรเนี่ย ไอเทปม้วนนี้มันคืออะไรเปิดที่คอมได้ไหมเปิดไม่ได้วะครับมีอะไรอยู่ในตู้ด้วย เหมือนจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างว่าแต่เราต้องทำอะไรอ่ะ นี่ละมั้งเอาใช่ด้วย <laughs> สีเหมือนกันเลย โอเค มันก็คือแก๊ปแพ็กนั่นเองนะครับผมเอาไว้สำหรับหยิบของใช่ไหม อ๋อ นี่น่าจะเป็นวิธีการใช้งานนะผม อธิบายวิธีการใช้งานอยู่ <laughs> มีอะไรเสียบลงมาปุ๊บ อ๋อ มันจะมีมือ2อัน เอาไว้ดึงจับได้ แล้วก็ดึงกลับมาได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ <laughs> พูดก็พูดนะ ยืนอยู่อย่างนี้รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ยืนดูแบบวิดีโออยู่แล้ว <laughs> สักพักหันมาแล้วมีตัวอะไรยืนอยู่นี่คือขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาจริงนะ ทางมัน <laughs> มันเป็นทางยาวไปอะ แล้วแม่งน่ากลัวจัดเลย คือแบบ ผมไม่กล้าหันหลังนานเว้ย กลัวว่าแบบว่าหันไปเนี่ย ตอนนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวหันไปปุ๊บแห่อะไรอย่างงี้ หวังว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ว่าแต่เราจะเอามันออกมายังไงเนี่ย ยังไม่มีอะไรมานะ ยังสงบสุขดีครับผมตอนนี้ <laughs> ยังรู้สึกไม่เจออะไร แต่บอกตรงว่าระแวงแบบโคตรระแวงอะตอนเนี้ย เฮ้ย เรามีมือแล้ว มีของเล่นมาใช้ น่าจะไว้จับไว้ดึงนะฮะ ไอ้พวกนี้ นี่ไงดึงเก้าอี้ได้ด้วย ดึงมาสิ ดึง กูจะดีใจทำไมวะเนี่ย <laughs> ว่าแต่มันมาใช้อะไรอะเนี่ย เอามาดึงอะไรครับ คุณผู้ชมวันนี้ หรือว่าให้เราไปในซอกนี้หรือเปล่า ไปไม่ได้วะครับ สงสัยเราก็ต้องกลับไปที่ประตูหน้าสินะ ถ้าอย่างนั้น
An excellent child care, we also pride ourselves on our security.
เข้าทางนี้หรือ เปล่านะ นั่น ไง มีรูป มือว่ะครับ
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
อันนี้น่า จะเดาไม่ยากเอามือไป ทาบ อ๋อ มันให้มาเพื่อสิ่ง
set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
นี้อย่างนั้นเหรอ เอามาเปิด ประตูนี่เองอุ๊ย เพลงเปลี่ยน
And that's one of the more tame
ปิดลงมาเลย <laughs> ไม่ไปต่อแล้วได้ไหม
aspects of our security system. No spoilers.
ปิดลงมาเลย
So,
ชิบหายแล้วมันไม่ยอมปิด
you've got my warning.
ด้วย
It's not too late to turn around.
ก็ต้องไปต่อสินะ ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ว่าไง เพื่อน ฮัลโหล สวัสดี แปะมือหน่อย <laughs> แปะมือหน่อย มันไม่โดนมืออะ นี่แหละต่อยหน้าหมัดยางยืด เอาไปแปะหน้าไว้ก่อน สวัสดีเพื่อน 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 <laughs> สักพัก มันยกมือลงแล้วมันวิ่งใส่เราไป ไม่เอานะ เราล้อเล่น ดึงได้ไหม ดึงแกล้งได้ไหม ดึงหน่อยดิ ไม่ได้หรอ อะไรกัน ทำไมนายไม่ขยับอะฮะ ชักระแวง เอ้ย เราเดินมาทางนี้ปุ๊บ นายมองตามเราปะเนี่ย ขนลุกเลย ประตูนี้เปิดไม่ได้ นายไม่ได้มองตามเราใช่ไหม ไม่ได้มองนะ ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> เราหันหลังให้มันปุ๊บหันกลับมาอีกทีมันหันหน้ามาหาเรานะ อันนี้ขนลุกเลยนะ อุ๊ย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  มีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนกุญแจ <laughs> กุญแจตกเหรอ ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงกุญแจแว่วๆครับเมื่อกี้ ไม่อยากไปดูข้างหน้าเลย หรือว่ามันอยู่ข้างหน้าวะ นั่นไงแล้ว เฮ้ย ตกใจ <laughs> ไม่มีอะไรใช่ไหม บ้านะหยอกกันเล่นนะโธ่เอ้ย แปะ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  แท็กหน่อย แท็กหน่อย โอเค เรากุญแจเปิดประตูเหลืองนี่ได้ไหม เอ้าได้ว่ะ ได้เฉย Staff only โหโคตรมืด เดี๋ยวนะ เรามาถูกที่แบบวะเนี่ย ใช่เหรอวะ หยิบอันนี้มาครับ อันนี้ไม่น่ามีอะไรใช้อะไรไม่ได้ ข้างนอกก็ยังปกติดีอยู่ ผมนึกว่ามันจะมีอะไร น่าตกใจ เล่นมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีอะครับคุณผู้ชม ว่าก็ว่านะครับ <laughs> ตรงนี้เนี่ยเขาให้ทำอะไรก่อนดีกว่า คือมันให้เราเปิดไฟใช่ไหมตรงเนี้ย อ๋อ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เปิดฟึบ ใช่เลยเนี่ย แล้วนี่คือยังไงอะ คือให้เราเอามือจุ่มเข้าไปเหรอ <laughs> อุ้ย เอาใช่เฉย อ๋อ เอามือจุ่มนี่เอง จะบอกนะว่าให้เราเอาพลังงานนี้ไปฟาด <laughs> ไปพาด ไปฟาดอะไรเหรอ มัวแต่ตั้งใจดูว่ามันคืออะไรครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูก นี่ไงแล้ว เอานี้ใส่เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอเค ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีทำให้ไฟติดถูกไหม ผมว่ามันก็ต้องนั่นแหละ เราก็น่าจะต้องเอามือเนี่ยไปจุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปโดนสายไฟ ไปโดนเสาไฟปะ ถ้าอย่างนั้นไฟมันจะได้ติดอะไรเงี้ย ผมว่าใช่แน่ๆเลยครับผม เดี๋ยวลองกันดูเลย นี่ไง เอ้า ใช่เลยเนี่ย อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ต้องเดินมาครับผม แล้วก็ไปกดสวิตช์ใช่ไหม ลองดูซิ ใช่หรือเปล่า สวิตช์ตรงนี้ นี่ไงเล่า เรียบร้อย โอ้โห ไม่ยากนี่หว่า ปริศนา แล้วก็โอเคเลย แล้วนี่มัน <laughs> เปิดไฟเสร็จแล้วยังไงต่อ ไหนเดินกลับไปดูสิครับ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนา ไม่มีอะไรโผล่มานา อุ้ยแต่นี่มันรอยอะไรอะ สนิมมั้ง ใครทำน้ำแดงหกไว้หรือเปล่า คิดมาก ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เลือด ใช่ ไม่ใช่หรอกจริงๆ น่าจะมีคนสาดน้ำมะเขือเทศเอาไว้ อาจจะแบบมีพนักงานว่า อุ๊ย <laughs> เห็นเหมือนกันไหมครับคุณผู้ชม ไอตัวที่อยู่บนกำแพงอ่ะ มันไม่อยู่ตรงนี้ <laughs> มันหายไปไหนเนี่ย ไอ้ Huggy เพื่อน รอ เอ้ย แต่กูจะไปเรียกมันทำไม <laughs> มันหายไปอะดีแล้ว โอเค สงสัย Huggy ออกไปเที่ยว งั้นก็ไปเที่ยวนะเพื่อนนะ ไม่ต้องกลับมาหาเรานะ ฮัลโหล บ๊ายบาย <laughs> ลาก่อน กูไม่อยู่ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมครับคุณผู้ชม ย้อนภาพแป๊บ <laughs> บอกเลยว่า <laughs> ไม่เนียน ไม่เนียนชักกี้ ไม่เนียนเลย Huggy ใจเย็นๆ โอ้โห รู้เลยว่าเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ แล้วดูทาง ส่งมือยังยืดเข้าไปก่อน มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีนะ โอ้โห เดี๋ยวก็ ใจเย็นๆวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ ไม่มีอะไรว่ะเหลือเชื่อหันกลับไปดูครับโอ้โหแล้วทางแบบทำบิวซะน่ากลัวเลย <laughs> แล้วไม่มีอะไร เปิดประตูไว้ดีไหมวะเผื่อว่าข้างหน้ามีจะได้หนี เอ๊ะแต่ว่าถ้าข้างหน้าไม่มีแล้วแบบว่ามันเดินเข้าประตูมา <laughs> เดี๋ยวจะแย่นะปิดดีกว่าหรือว่าเปิดดีวะปิด ไว้แหละดีละ เดี๋ยวเราก็กลับมาเปิดได้ <laughs> ไม่เป็นไร เอาตัวรอดเอาครับ อันนี้มีเทปสีเหลืองอยู่นะสีออกส้มๆ อาจจะต้องไปหาเทปเอาเองนะครับ อันนี้เราจะต้องไปที่ไหนกันอีกแล้วนี่ โอ้โห มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะหยิบได้ใช่ไหมอันนี้ สีขาวเหรอ แปะตรงไหนดีอ่ะ มันคือสีอะไรมันออก สีน้ำเงินน้ำเงินน่ะเนาะแปะไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ป้ายโฆษณาอย่างเดียว บอกว่าจำไว้อย่าทำพังนะครับผม แล้วเราต้องทำอะไรอย่าบอกนะเราต้องลงไปข้างล่าง <laughs> ไม่อยากลงเลยเอ้ย อันนี้ก็หยิบได้เหรอ อันนี้สีเหลืองอันนั้นสีเขียว อ๋อ แล้วมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ มันให้เราเอามาใส่นี่เอง อันนี้หยิบไม่ได้จริงๆเหรอวะ <laughs> ไม่อยากลงอ่ะลงก็ได้วะอ่ะตรงนี้ได้ไหม <laughs> ไม่อยากเดินไปไกลเอ้ยสีส้มเจอแล้วได้สีเหลืองสีส้มมาแล้ว ทีนี้ก็ อะไรอ่ะ <laughs> มันกระเด็นมาได้ยังไงวะ ตกใจ หยิบหัวเด็กนี่ออกไปก่อนได้ไหมอ่ะมันหลอนๆไงไม่รู้ อันนี้โอ้ยต้องให้ใกล้ขนาดไหนนี่ เดินมาหยิบแม่งเลย หยิบหมดแล้วนะไม่มีอะไรใช่เปล่าไม่มีอะไรเนาะถ้าไม่มีก็เปิดประตูหนีเลยแล้วกันนะ ดึง ดึงหน่อย ออกแรงหน่อยเร็ว แต่ทำยังไงมันไม่ยอมดึงอ่ะ เอาเลยต้องกดอีกทีนึงวะ ไหนลองยืนอยู่ตรงนี้สิ อ๋อนี่ไง <laughs> ดึงได้แล้ว มันจะเจอตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันทำเหมือนจะมีอะไรออกมาเลย แต่ไม่มีหรอกเนาะคิดมากไปเองหรือเปล่า อันนี้ประตูอะไรครับผม โอ้โหทางยาวงี้รู้เลยปิด <laughs> น่าจะเป็นทางเดิม มาครับทีนี้เราก็น่าจะต้องเอาสวิตช์ทั้งหมดนะฮะไปใส่ น่าต้องใช่ แล้วก็มีสีแดงกับสีเขียว เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหยิบเอ้านั่นมันมือสีแดงนี่หว่า มาแล้วครับผม ได้เอามาใช้แล้วว่ะจังหวะนี้ หยิบอย่างนี้เลยไม่ได้เหรอส่งมือไปหยิบ เราไม่ต้องใช้เครื่องมือเราเอื้อมไปหยิบแต่แรกเลยไม่ได้เหรอ มาถึงแล้ว เย้ย เอ้าทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โยน <laughs> จะเอามาให้ก็ไม่ให้ดีๆอ่ะมาโยนทิ้งลงมาอย่างนั้น แล้วอย่าบอกนะเราเพิ่งขึ้นมาเราต้องลงมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ลงมาหยิบ ได้สีแดงมาแล้ว คือเรียกได้ว่ารู้เลยครับว่าเราต้องทำอะไรเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์มืออยู่ข้างหน้า อันนี้ดึงออกมาได้ไหม หวังว่ามันจะไม่มีอะไรหลบอยู่ใต้กองของเล่นพวกนี้นะ <laughs> ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะแปะเลยครับ ประสานมือ เรียบร้อยแต่ป้ายบอกว่าห้ามเข้านะ <laughs> แต่ว่าเราคงต้องเข้าไปใช่ไหม เอาวะเข้าก็เข้าวะอ่ะเอามือคืนมาก่อน อุ้ยสไลด์นี่หว่าตรงนี้อุ้ยใจเย็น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  ไปไหนต่อออกไม่ได้อะเนี่ย และที่แคบแบบนี้ด้วยนะ บรรยากาศมันช่างอ๋ออันนี้มีที่เปิด เหมือนมันเป็น puzzle อ่ะ อ๋อถ้าเป็น puzzle อย่างนี้อาจจะยังไม่เจอผีก็ได้ <laughs> อาจจะยังไม่เจอของดี ไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า puzzle นี้มันแก้ยังไง นี่เลย ก่อนอื่นเอามือจุ่มไฟเข้าไปก่อนนะผมแล้วก็เอานี้ กดสวิตช์ เอาไม่ได้อ๋อนี่มันต้องเอาไปพาดนี่ก่อน โอเค พาดปุ๊บแล้วก็เดินอ้อมมาทางนี้เพื่อที่จะกดสวิตช์อุ้มเรียบร้อยทางเปิดอันนี้มันเป็นทางเลื่อนนี่หว่า ลองเดินไปดูครับ เราจะไปโผล่ที่ไหนอะเนี่ย ข้างหลังไม่มีอะไรตามมานะปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยอยู่แล้วตอนนี้ เฮ้ย เล่นมาก็พักหนึ่งแล้วยังไม่เจออุ้ยอุ้ยตกใจ ตกใจนึกว่ากำลังจะเจอของดีอุ้ยสะดุ้งเลยเนี่ย เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ผมล้อเล่น โอเค ก็ไม่มีอะไรนี่ว่าโดยแค่ระบบมันทำงาน ตกใจ แต่ยอมรับว่าตกใจอยู่อุ้ยโอ้โหบอกชัดเจนมากครับว่า need power ต้องการพลังงานนี่เอง เอามือจุ่มไฟเข้าไปเลยหลังจากนั้นก็เอาไปพาดนะครับผม เอาไปพาด แต่ก่อนจะพาดเราจะต้อง เอาไอ้นี่มาก่อน แล้วค่อยเอ้ยเดินกลับทางนี้ไม่ได้ เดินกลับทางนี้ไม่ได้ เราก็ไปพาดนะครับ เอ้ย เย้ย มือพันเอามือขวาออกก่อน เอามือขวาออก โอเค แล้วเราก็ต้องเอาไปพันนะครับผม พันทางนี้ก็ได้ สองต้นเรียบร้อยครับผมจากนั้นก็ใช้อีกมือหนึ่งกด เรียบร้อย สบายใจ เท่านี้เครื่องก็ทำงานแล้วครับผมนี่มันก็จะมีไฟวิ่งเข้าไปข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะ ต้องลงไปกดนะครับผม มาครับทีนี้ก็ได้เวลากดปุ่มทันทีแปะ แปะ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  <laughs> ทำไมมันกดไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ เอามันต้องกด E <laughs> โธ่เอ้ยเข้าใจผิด มาวะครับ เอาแล้วเครื่องทำงานแล้วกุกกักกุกกักกุกกัก เอาอะครับมีของเล่นออกมาแล้วครับคุณผู้ชมเราก็น่าจะต้อง หยิบ ตุ๊กตาตัวนี้ไป ผมว่านี่แน่เลยมันต้องเอามาใส่ตรงนี้แน่เลยครับ วางได้ไหมอ้าวได้นี่ไงล่ะสแกนครับผม ไม่มีใครสามารถออกไปได้โดยไม่มีตุ๊กตานะอันนี้ขวา staff only นะผม ทางซ้ายเขียนไว้ว่าอะไร <laughs> to hell to hell ก็เชี่ยแล้วกูไม่ไปแน่นอนทางนี้เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เปิดไม่ได้ว่ะ ซ้ายก็ไม่อยากไปเลยครับเดินไปทางนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทางนี้ใช่ไหมไปไม่ได้ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะต่อยได้ไหมสู้ได้ไหมนี่ไงต่อยซ้ายต่อยขวาไอ้ Huggy นี่เองตกใจนึกว่าตัวอะไร โอ้ยทำงี้หัวใจจะวายเอ้าประตูนี้ไปไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว ต้องลงทางนี้เหรอ ไปครับผม โอ้โหโคตรมืด ใจเย็นๆ เอ้ยวิ่งครับผม ไปทางไหนเนี่ยออกไปไม่รู้แล้วตามทางไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆดอนเหรอดอนเหรอมันไม่ให้เราไปทางนี้เหรอใช่เหรอเอ้ยไม่ ต้องไปทางนี้แหละ ยังไงอะลงเหรอโอเคยังไงต้อง โอ้ย อย่าเพิ่งตายเดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วยเหรอลุกขึ้นมา เดี๋ยว โอ้ยังไม่จบเหรอหรือว่าผ่านแล้ววะ ผ่านแล้วปะเนี่ย นั่นสินะผ่านดีๆไม่ใช่เกมนี้ เอาวะมา ยังมีตกใจอยู่บ้างยังมีตกใจอยู่บ้างแต่นิดหน่อยนิดหน่อยสู้ได้นะโอ้มาวิ่งเข้าเลยไม่ต้องลีลาเราจะไปกันแบบ non stop ครับรอบนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องวิ่งให้เร็ววิ่งให้ไวถ้าวิ่งได้เราก็รอดเราก็จะไปแบบไม่ต้องหันหน้าหันหลังอ้าวเกือบลืมไปเลยว่าต้องเลี้ยวขวาอย่าวิ่งตามมาเสียงมันกดดันไปแล้วโดดโดดปุ๊บ รอบนี้ไม่ได้แอมไม่ได้แดกบอกเลยยังไงลงใช่ไหมไปเลยครับขอเร็วๆรอดไปทางไหนทางไหนโอ้ทางนี้นี่เองเกือบ <laughs> ทางใหม่ด้วยทางใหม่ด้วยตกใจเดี๋ยวก่อนยังไงดีโอ้ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าทางนี้ เอ้ยเดี๋ยวเสียงมันมาไม่หยุดเลยดิโดดลงไปได้ไหม ต้องรอดแล้วแหละจังหวะนี้ขวาขวาซ้ายโอ้ตรงไหนเนี่ยโอ้ทางมันโคตรมึนโอ้ยปิดประตูอัดหน้ากูแล้ว <laughs> ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยโอ้ประตูเปิดแล้วเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นใจเย็นนะอย่าเพิ่งมาอุ้ย danger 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 ไม่อันตรายโอ้โหเพียบไปหมดเลย แต่บอกเลยว่าถ้ามีตัวหนังสืออย่างนี้ผมว่าเราต้องวิ่งเข้าใส่ครับผม เอายังไงเนี่ยทางตันนะดิ ยังไงอะเฮ้ยชิบหายตัน นี่ไงกล่องดึงลงมา เออ <laughs> รอด โอ้ หายใจหมด ใจหายโอ้ยว่าแต่นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหนี่มัน ยังไม่หายตื่นเต้น <laughs> โอ้ยมันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหมวะเนี่ย ไม่น่ามีแล้วมั้ง นะตุ๊กตาก็ตกลงไปแล้ว น่าจะผ่านแล้วล่ะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งเข้าไปเลยแล้วกันนะฮะโอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย บรรยากาศก็ ดูหรูหราโออาขึ้นนะแต่ว่า ท <laughs> ำไมมันหลอนๆเลยวะ ทำไมมันดูขนลุกแปลกๆแต่มันก็ คงไม่มีอะไรมั้งไอตัวเมื่อกี้ก็ร่วงไปแล้วนี่ เปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้เนาะ นี่มันเหมือนบ้านตุ๊กตาหรือ ที่ไหนสักที่ ไปกันต่อครับผม ผมว่าห้องข้างหน้านี่น่าจะเป็น <laughs> ห้องอะไรสักอย่างแดงๆห้องบอสหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย ใช่เลย มีตุ๊กตาผู้หญิงอยู่ครับผมอุ้ยเปิดประตูได้ด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะ เปิดไม่ได้หรอมันไม่ให้เปิดหรอ
You opened my case.
คุณเปิดกล่องของฉันอุ้ย ชิบหายแล้วอย่าบอกแล้วว่าอ๋อจบโอ้ย chapter 1ครับผม ผ่านไปแล้ว <laughs> โอ้ยมีภาค2เหรอเนี่ย เอ้ยน่ากลัวอยู่ครับผม ผมนึกว่าเมื่อกี้จะโดนดีแล้วเนี่ยเกือบไป หลอนจริงนะครับผมตื่นเต้นแล้วก็สนุกด้วยนะครับราคา99บาทเองไม่คิดว่าเกมราคาแค่99บาทจะทำให้ขนลุกได้ขนาดนี้นะครับผมก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับถ้าภาค2ออกบอกผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่เล่น